ท่านผู้ชมฮะตื่นมาคุยตะลุยดารานั้นเราก็ได้ไปมาหลายที่แล้วเหมือนกันตัวมดดำเองเคยไปบุกธุรกิจของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์มาที่เรียบร้อยแล้วแจ็คเองก็รู้สึกจะไปบุกของพี่โหน่งชาชาชา
อืม
อืมร้าน
ค่ะ
แต่อีกร้านก๋วยเตี๋ยวรู้สึกจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่อีกเดี๋ยวที่เราจะไปล่าสุดเขาน้อยอกน้อยใจเยอะเหลือเกินคือคุณชาคริต
ร้านก๋วยเตี๋ยวมั้ง
อือฮึ
อ่า
คุณชาคริตเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารซึ่งขอบอกว่าโอ้โหแบบตอนนี้เซเลบริตี้ทุกคนเนี่ย
อ่า อ่า
ไปไปบุกกันหมดเดี๋ยวเราจะไปกันแต่วันนี้หน้าที่ของเจ้าของรายการหน่อยเพราะไม่เคยไปตะลุยอะไรกับเขาเลยคิดจะไปทำงานกับเขาบ้างไหมฮะ
อ่า คือเหตุผลที่เราตอนตอนนี้ที่ยอมไปเพราะเป็นอะไรที่เราว่าสนุกนะครับแล้วเขาบอกว่าอ้อมพิยดาเนี่ยจะพาลูกน้อยไปว่ายน้ำเกือบทุกสัปดาห์เลยเราก็เลยคิดว่าเออน่าสนใจดูซิว่าอ้อมเป็นยังไงบ้างเพราะเราไม่ได้เจออ้อมมาหลายต่อหลายวันครับคุณผู้ชมคราวนี้ตื่นมาคุยตะลุยดาราขอเปลี่ยนชื่อเป็นตื่นมาคุยตะลุยนาวานะครับเพราะว่านั่นก็คือลูกสาวของอ้อมพิยดานั่นเองมาดูดีกว่าครับเมื่อลูกสาวของอ้อมนั้นเจอกับร้านของผมทั้งคู่จะสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ครับ ตื่นมาคุยตะลุยดารากับเราในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาพบกับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยพร้อมกับลูกสาวที่น่ารักมากเห็นครั้งล่าสุดนี่ตัวเล็กเลยตอนนี้ก็โตแล้วแล้วก็อยู่นี่แล้วฮะอ้อมอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนเร็วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนค่ะ
อ่ะกลัว อันนี้อันนี้กล้อง
อันนี้กล้องอยู่กับแม่จ๋า
คุณแม่ทำงานกับกล้องรู้ไหมรู้ไหมครับ
bye bye ก่อน
รู้ไหมครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
bye bye
ล่าสุดที่เจอกันนี่ยังตัวกระจิ้วริ้วเลยโตเร็วมากตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ค่ะ ใช่ตัวเล็กปิด ตัวเล็กไหมคะ ขวบสิบเอ็ดเดือนค่ะ
เหมือนใครมากกว่ากันคุณพ่อ
สองขวบอะสองขวบเป็นสองขวบเหมือนอ้อมนะ
เหมือนอ้อมเหรอ
เหมือนอ้อม
ตาเนี่ยเหมือนคุณอาเลย
ตาเหมือนคุณอาร์ตเนาะ
แต่ปากเนี่ยสำเนาถูกต้องเหมือนแม่
แต่ปากเป็นดิฉันมากมาดูจิมาขอดูจิ มาขอดูจิ
นี่เราแบ่งเวลายังไงเพราะเห็นใน อินสตาแกรม เนี่ยจะเหมือนกับพาลูกไปเล่นกิจกรรมเยอะมากฮะ
ก็ก็จะเอ่อทำงานด้วยนะคะแล้วก็วันที่เขามีคลาสเรียนก็จะให้เอ่อพี่อาร์ตพาไปถ้าอ้อมไม่ว่างก็จะต้องมีคนพาไปด้วยแล้วก็แล้วก็เนี่ยมีอยู่สามคลาสที่เขาเรียน
อืม เรียนอะไรว่ายน้ำ
มีเรียนว่ายน้ำแต่มันก็คือเรียนเรียนเล่นๆนะเนาะเราก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็มีว่ายน้ำมีภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนอีกที่หนึ่งก็เรียนพัฒนาสมอง
อ่า อ่า ไม่ทราบว่ามาที่แบงกอกคิดบ่อยไหม
ก็บ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าสาขานี้เพิ่งมาครั้งแรกก็จะไปที่สาขาเหม่งจ๋าย
เออ มันจ่ายใช่ไหม
เขาก็ happy มีความสุข
เขาชอบไหมลงน้ำ
ชอบนวาชอบน้ำไหมคะ
ชอบลงน้ำไหมครับนาวา ชอบชอบ ไหนไหนเขาคุยเขาพูดอะไรได้บ้างอ่ะ
พูดได้ทุกอย่างอันเนี้ยว่ายน้ำสิไหนซ้อมว่ายน้ำบนบกก่อนเร็วเร็วเร็ว
อ่ะซ้อมว่ายน้ำก่อนยังไงเอ่ย
ทำไงคะ ทำยังไงสอนนาวูดดี้สิ
มาเรามาว่ายด้วยกันเร็ว
ใช่หรือเปล่า อุ้ย
มาเร็ว
เอาแม่จ๋าด้วยแม่จ๋าด้วย
นาวาเร็ว มาเร็ว
เอาไหม แม่จ๋าด้วยไหมเอาไม่เอาซะละเดี๋ยวงั้นลงน้ำจริงเลยแล้วกัน
พร้อมที่จะลงน้ำไหมครับ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหมครับ
เขาก็พูดได้เยอะค่ะ
นะได้ไหม เขาบอกว่าอะไร
นั่งอยู่เป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพค่ะลูกดิฉันจะไม่ปฏิเสธนะคะแต่ว่าจะบอกว่าทำอะไรอยู่
นั่งอยู่ อ๋อ เออ
เช่นสมมติว่าใครจะเอาไปทำอะไรเขาก็จะนั่งอยู่เนี่ยมานี่ซิมานี่ซิ
อ่า นั่งอยู่
นั่งอยู่
นั่งอยู่แปลว่า
ไม่ไป
ไม่ไปวันนี้ผมพาหลานมาด้วย หลานผมอายุประมาณสักสิบอ่าสิบเดือนได้กันตาแต่ไม่ทราบว่าเขาว่ายน้ำได้ใช่ไหม
สิบเดือนว่ายน้ำได้แล้วจริงๆที่ที่เรียนว่ายน้ำเนี่ยเขาให้เรียนได้ตั้งแต่สามเดือนนะและ
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปเอาหลานมาให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้หลานเราอยู่ไหนอ่าคิวีอ่ามาหาอ้อมนี่นี่
อ้าวมาแล้ว ใครเอ่ยอุ้ยเบบี
อู้นี่
เบบี
คิวีครับ นี่น้องนาวา
ใครชื่ออะไรคะไหนนวาถามสิคะชื่ออะไรคะ
นี่น้องคิวี
น้องอะไรคะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
งง
คิวีนี่ชื่ออะไรครับคิวี
พีวีอายุเท่าไหร่คะ
คิวี คิวีอายุประมาณตอนนี้สิบเอ็ดเดือนคีรี
ชื่ออะไรนะ คิรีเหรอ
ใช่ภูเขาทำไม ทำไม
พี่อาร์ตอะเขาบอกว่าเขาอะถ้ามีลูกสาวก็ชื่อนาวา
เออ
ถ้ามีลูกชายเขาใช้ชื่อคีรี
เอ้า และคีรีกำลังจะมีน้องสาว
จริงเหรอชื่อนาวาไหม
ไม่แน่ใจอาจจะชื่อนาวา
แล้วก็แล้วก็ตอนนี้มีอีกชื่อหนึ่งก็คือเขาเขาตั้งตั้งอยู่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงถ้ามีลูกอีกเป็นผู้หญิงชื่อทารา
เออ เออ อ่า
หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายชื่อนาวิก
อ่าเออ
เออมีหลายชื่อแล้ว
อ่ะ รู้จักกันเอาไว้
ตายแล้วคีรีคุณอาร์ตอยู่ไหนเนี่ย
เขาอายุมากกว่าเราแค่ปีเดียวแต่จีบได้เพราะแม่รวยมาก
อุ้ยพ่อ
บ้านเราจะได้สบาย
นาก็รวยลูกดีดี
บ้านเราจะได้สบายนี่นี่เกาะกันเอาไว้เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำด้วยกันโอเคไหมครับ
ตอนตอนนี้มีคู่เยอะมากจีบกันไว้กันใหญ่
อ๋อเหรอ ตกลงเราซีเรียสนะเราจะขอให้เป็นให้เป็นภรรยากับหลาน
จริงเหรอ
เออนาวาคีรี
คู่กันอยู่แล้วนะ
คีรีกับนาวาต้องเจอกันให้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้เขามาจีบกันช่วงเรียนว่ายน้ำที่บางกอกคิดส์หลัง
โอ๊ยเดี๋ยว เออได้ดีโอเค
แม่ขอบคุณมากที่วันนี้ให้ตื่นมาคุยตะลุยดารา
ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณวู้ดดี้ด้วย
มา hang out มาว่ายน้ำกับแม่แล้วก็ลูกของแม่นะครับ
ค่ะ ไม่ว่างให้หลายทีแล้วครั้งนี้เราต้องมาให้ทั้งที
นะครับคราวหน้าเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสแวะไปกองถ่ายคุณอ้อมก็ได้ละครจะ on air เมื่อไหร่ยังไง
ก็น่าจะช่วงปลายปีนี้ค่ะเงาใจเป็นผู้จัดเอง
จ้ะ อืมเหนื่อยไหมคุณผู้จัดสนุกเออ
เหนื่อยแต่สนุก เหนื่อยแต่สนุก
นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนักแสดงคนไหนว่างผมขอ
แหม ว่างไหมคะคิว
จะขอบทบทบทเป็นคนร้าย
วัน ขอมีคิวไหมคะ
ไม่มีหรอกครับพูดไปอย่างนั้นแหละฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะถึงเวลาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากอ้อม โอ
น่ารักอ่ะ
้ สนุกมากเลย
ที่ไหนที่ไหนนะ
ที่ Bangkok Kids จริงๆเขามีอยู่สองที่ที่เราไปเนี่ยนะอันนั้นอยู่ตรงแถวอ่า
อืม
บ้านส้มอ่ะ
อืม
ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามสะพานพระรามเจ็ดไปใช่ไหมครับโทษทีโทษทีไปตรงแจ้งวัฒนะแล้วก็ข้ามสะพานไปไปฝั่งนู้น
อืม
อืม
บางขุนเทียนป่ะ
อุ้ยไกล
บางขุนพรหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
เรียกว่าอะไรบางขุนพรหม
ทำไมไปพูดถึงไกลๆบางขุนพรหมบางขุนเทียน
บางพลี
บาง
บางพลัดต้องถามแก้วผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนตรงนั้น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถามทีมงาน
ราชพฤกษ์เอ
ราชพฤกษ์ ไป
อ
เออโห
พูดซะขนาดราชพฤกษ์มันอยู่ตรงนี้เอง
ทีมงานยืนเงียบกันอยู่ก็ไม่ผมก็พูดไปเรื่อยๆราชพฤกษ์นะแต่เขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ห้วยขวาง
เออใช่
อ๋อตรงนี้เองตรงห้วยขวาง
เออก็ไม่
คือ
นี่เอง
ไกลไม่ไกล
ตอนนี้มีหลายสาขาอย่างนี้ดีกว่าแต่ชื่อว่า
เออ
Bangkok Kids
เหรอแล้วผู้ใหญ่ไปไหว้ได้ไหม
น่ารักน่ารักอ่ะ
ได้
เหรอ
ก็เผื่อผู้ใหญ่เนี่ยพ่อแม่อาไปพาพาหลานเนี่ยไปไหว้ทำไม
พ่อแม่เหรอ มีคุณพ่อหล่อๆไปไหว้พาลูกไปไหว้มีเนาะต้องมีเนาะ
ทั้งพ่อแล้วก็แม่หน้าตาดีเยอะ
จะไปเหรอคะจะไปเหรอ
ไปดูคุณพ่อเด็กไปดูคุณพ่อเด็กอืมจะพา
จะพาหลานไป
คุณจะไปดู
หลานไปแอป
คุณพ่อเขาแล้วคุณจะขโมยคุณพ่อเขากลับบ้านหรือเปล่า
จะ จะแอปพาหลานไปไหว้หน่อยเออ
แต่ไปดูไปดูพ่อ
อยู่
แต่ว่า
อยู่กับหลานได้เกินชั่วโมง
แต่จะบอกว่าดาราไปกันเยอะมากนะ Bangkok Kids เนี่ยเพราะว่าผมก็ถามว่าเอ๊ะมาทำไมที่นี่เพราะน้ำมันสะอาด
อืมอืม
น้ำมันสะอาดแล้วก็น้ำมันอุ่นแต่ที่แน่ๆเลยก็คือว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมเองก็คิดว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยเขาจะเรียนสักอายุกี่ขวบดีสองปีดีไหมสามปีดีไหมอย่างอย่างของพี่อ้อมเนี่ยเริ่มประมาณเข้าสู่ปีที่สองนะ
อ๋อ อืม
อืมจะสองขวบ
สองกว่า ซึ่งอาจจะ late เกินไปสำหรับบางคนเขาเลยแนะนำว่าควรที่จะต้องเรียนเนี่ยตั้งแต่เด็ก หกเดือนเป็นต้นไปมดด
หกเดือนใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ำใช่หกเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณให้เด็กลงน้ำเนี่ยเขาจะไม่กลัวน้ำทั้งสิ้นสมมติคุณปัดน้ำใส่หน้าเนี่ยปกติสมมติเราสาดน้ำใส่หน้าเราทำไง
เคยได้ยินว่าอย่างนั้นเหมือนกัน อืม ก็
ป้องป้องไหมป้องป้องไหม
อืม ก็ต้องป้องแหละ
เด็กไม่ป้องนะเด็กไม่รู้เรื่องเด็กก็นั่งให้น้ำถูกสาดใส่
ก็ไม่กลัวน้ำ
แล้วเด็กก็จะมีความกล้าอย่างที่เราเห็นเนี่ยในในในภาพเนี่ยก็มีหลายๆคนที่เรียนมาเป็นปีแล้วก็ดำน้ำได้แล้วจะมีความกล้าเมื่อเด็กมีความกล้าปุ๊บเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาจะทำต่อสิ่งนี้ไปเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยเขาก็จะรู้สึกฮึกเหิมหรือก็กล้าแสดงออกมากขึ้นในทางที่ถูกต้อง
อืม
อืม
มดดำดูเหมือนอยากจะพาหลานไปแล้วใช่ไหมหลานอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ ฮะ หลานโตอยู่ด้วยได้อยู่กับหลานได้ไม่เคยเกินวันอ่ะ
อืม
ไม่เกินวันก็นี่ไงนี่ไม่กี่ชั่วโมงเองพาไปได้
ฮะ เหรอ โอ้มัน
ที่
ถูก
จับไม่ไหว
ที่ที่เก๋ก็คือว่าครูทุกคนเนี่ยจบหลักสูตรจากเมืองนอกดังนั้นมันต้องเป็นได้มันต้องได้ certificate ถึงจะมาสอนได้และครูอารมณ์ดีมากเลยนะ ร้องเพลง hello hello แล้วก็เลยคิดว่าเออครู
ก็ต้องหลอกล่อเด็กเก่งอ่ะอืมอืม
ครูอยู่กับเด็กแล้วมันมีความสุขไหมถามครูว่าจริงๆเอาจริงๆพอเป็นครูสอนเด็กเนี่ย
อืม
ทุกข์น้อยลงไหมเขาบอกว่าเชื่อไหมเป็นคำถามที่ดีมากก่อนหน้านี้เขาเครียดมาก
อืม
แต่พออยู่กับเด็กปุ๊บแล้วเนี่ยทำให้เขาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เลยถามว่าหมายความว่าอยู่กับปัจจุบันอ๋อเด็กอะอยู่ในปัจจุบันคุณวูดดี้เด็กไม่คิดถึงเรื่องอนาคตหรือ
อืม
จริง
อดีตดังนั้นเมื่อเราต้องมาอยู่กับเด็กสิบสิบคนเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่องปัจจุบันและทำให้เราไม่เครียดด้วยในเวลาเดียวกันนะ
อืม
แต่วูดดี้อุ้มหลานนี่ก็เดี๋ยวเอาหลานไปทิ้งนู่นทิ้งนี่นะแม่เขาไม่ให้อุ้มนะ
<laughs>
ทุกวันนี้แม่เขาให้อุ้มยัง
ไม่ให้อะ
ไม่ให้ก็วันดีคืนดีก็เอาหลานไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วหาลูกเขา
ก็ร้อง
อ้าวแล้ว
ไม่เจอ
ก็ร้องไห้ไง
ทำไมวันนี้ยอมอ่ะแล้วทำไมยอมอ่ะ
เออไม่ได้
ตอนนี้ปัญหาหลานผมนี่คือ
ให้ลงน้ำด้วยอ่ะ
ร้องไม่หยุดกรี๊ดดังมากกำลังจะปรึกษาหมอหน่อยว่าเพราะอะไร
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นทุกคนเป็นทุกคน
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวก็หาย
อืม
อ่า
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากที่จะให้พวกเราเหล่าพิธีกรเนี่ยคะพาดาราท่านไหนไปตะลุยดาราท่านไหนที่ไหนยังไงเนี่ยสามารถส่งมาได้ที่ สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะแล้วก็สามารถส่งมาได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ็ม เค ไลฟ์ แล้วก็ทางอีเมลนะคะ ที เอ็ม เค ไลฟ์ แอท woodytalk ดอท คอม ค่ะ